せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่ 65 ไฉเวยกลับมาถึงก็บอกเล่าท่าทางน่าเกลียดของเสียอี้ซู่ให้เซินหยวนฟังทุกรายละเอียด เป็นคนไร้ความรับผิดชอบ เวลานั้นบ่าวพูดไปเช่นนั้น คุณชายเสียก็คุกเข่าลง อ้อนวอนให้บ่าวกลับมาช่วยอธิบายต่อท่านทันที บอกว่าเขาหน้ามืดตามัว ต่อไปไม่กล้าอีกแล้ว อีกไม่กี่วัน เขาน่าจะหาโอกาสเหมาะๆไปบอกเรื่องที่จะจากไปต่อนายท่านเจ้าค่ะ เซินหยวนยิ้ม หากมิใช่เพราะเป็นห่วงเซียงเอ๋อ เดิมทีเรื่องนี้ยังเอามาใช้เล่นงานเสวียอีเหนียงได้ แต่ก็ช่างเถอะ เสวียอี้ซู่ไปจากบ้านเราได้ ข้าก็วางใจแล้ว ไฉเวยจึงได้เอ่ยว่า แต่ก็น่าเสียดายนะเจ้าคะ มิเช่นนั้น เรื่องนี้จะกลายเป็นหลักฐาน เอาผิดเสวียอีเหนียงได้ วันหน้านำไปพูดต่อหน้านายท่าน ก็สามารถทำให้ในใจนายท่านสะอิดสะเอียนเสวียอีเหนียงยิ่งกว่าเดิม ขาดหลักฐานนี้ไปก็ไม่เป็นไร วันก่อนเสี่ยวหงมิใช่บอกอยู่หรือว่า ช่วงนี้นางสืบได้แน่ชัดแล้ว ว่าของสำคัญทั้งหมดของเสวียอีเหนียง ล้วนวางอยู่ในตู้เล็กฝังมุกข้างเตียงนาง คิดว่าบรรดาโฉนดที่ดินและร้านค้าที่นางแอบซื้อให้ตนเอง ด้วยเงินที่นางยักยอกไปจากการดูแลจวนนั้น คงอยู่ข้างในทั้งหมดแน่นอน หากนำเรื่องนี้ไปพูดต่อหน้าท่านพ่อ จะไม่ร้ายแรงกว่าเรื่องที่นางยุยงส่งเสริมเสวียอี้ซู่มากหรือไร อย่างไรเสวียอี้ซู่ก็มิใช่คนโง่ ถ้าถึงเวลานั้นเขากลับคำไม่ยอมรับความผิด แล้วบิดเบือนว่าข้าใส่ร้ายเขาอย่างไร้ยางอาย หรือหาว่าข้าเป็นฝ่ายเข้าหาเขาเองเล่า ดังนั้นช่างมันเสียดีกว่า ไฉเวยคิดแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องอย่างการแว้งกัดนี้เสวียอี้ซู่ใช่จะทำออกมาไม่ได้ นางจึงพูดยิ้มยิ้ม คุณหนูคิดได้รอบคอบแล้วเจ้าค่ะ ก่อนถามอีกว่า ตอนนี้ในมือพวกเรารวบรวมหลักฐานความผิดที่เสวียอีเหนียงทำเป็นการลับได้จำนวนหนึ่งแล้ว คุณหนูคิดจะบอกนายท่านเมื่อไหร่เจ้าคะ จะอย่างไรเด็กในครรภ์เสวียอีเหนียงก็หลายเดือนแล้ว กล่าวกันว่าเด็กอายุ 7 เดือน ถึงจะคลอดก่อนกำหนด ก็ยังมีชีวิตต่อได้ มิหนำซ้ำอีก 2 เดือน ฮูหยินคนใหม่ก็จะแต่งเข้ามา ถึงเวลานั้นฮูหยินคนใหม่ก็จะเป็นผู้ดูแลงานในจวนแทนแล้ว เซินหยวนขมวดคิ้ว ยังไม่รีบ รออีกหน่อย นางรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าหลักฐานความผิดของเสวียอีเหนียงที่มีอยู่ในมือเหล่านี้ ถึงจะนำไปบอกเซินเฉิงจางก็ไม่มีประโยชน์ แม้เซินเฉิงจางจะโมโห แต่คิดว่าคงไม่รุนแรงนัก นางต้องรวบรวมหลักฐานอื่นมาให้ได้มากกว่านี้ ส่วนเด็กในครรภ์เสวียอีเหนียงนั้นเซินหยวนไม่เป็นกังวล ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเสวียอีเหนียงชอบกลิ่นสะระแหน่หรือเพราะนั่นเป็นของที่เซินหลันให้เสวียอีเหนียงจึงกินได้อย่างวางใจกันแน่ ระยะนี้อีกฝ่ายถึงได้ชอบกินของที่ทำจากสะระแหน่อย่างยิ่ง มีทั้งโจ๊กสะระแหน่ น้ำแกงสะระแหน่ ไก่ฉีกคลุกสะระแหน่ แม้แต่เวลาที่ปากไม่รับรสก็ยังดื่มน้ำที่ชงด้วยน้ำผึ้งผสมสะระแหน่ ของว่างก็กินลูกอมสะระแหน่เช่นกัน ไม่มีสักเวลาที่อยู่ห่างจากของที่ทำด้วยสะระแหน่เลยจริงๆ ในเมื่อเสวียอีเหนียงชอบกินของที่ทำด้วยสะระแหน่เพียงนี้ เซินหยวนก็ได้แต่มองดูอยู่ห่างๆแล้ว เสวียอีเหนียงจะกินของที่ใส่สะระแหน่มากเพียงไร ก็เป็นเพราะตนเองอยากกินเอง แต่ถ้าเสวียอีเหนียงยังกินของที่ทำด้วยสะระแหน่โดยตลอดเช่นนี้ ท้ายที่สุดเด็กในท้องย่อมจะเซินหยวนคิดในใจอย่างเย็นชา เรื่องนี้จะโทษข้าไม่ได้ เวลานี้ก็ได้ยินโต้โครายงานจากด้านนอกว่าหมอหลิวมาหา ในจวนสกุลเซินมีอนุตั้งครรภ์พร้อมกันสองคน เซินหยวนจึงได้ขอให้หมอหลิวมาตรวจชีพจรให้เสวียอีเหนียงกับโจวอีเหนียงทุก2-3 วัน หนึ่งเพื่อทำให้เซินเฉิงจางรู้ว่านางดูแลจัดการงานในจวนได้ดี สองก็เพื่อความสะดวกที่จะรู้สภาพปัจจุบันของทารกในครรภ์เสวียอีเหนียง ด้วยเหตุนี้เซินหยวนจึงรีบสั่งว่า เชิญท่านหมอหลิวเข้ามา หมอหลิวเข้ามาแล้ว เซินหยวนก็ลุกขึ้นจากเตียงเตา ยิ้มพลางเชิญเขามานั่ง หมอหลิวเอ่ยขอโทษ ก่อนจะนั่งลงบนเก้าอี้ที่ไฉเวยยกมาให้ เซินหยวนคุยสัพเพเหระกับเขาสองสามคำ จากนั้นก็ถามถึงเรื่องเสวียอีเหนียงกับโจวอีเหนียง มิทราบว่าวันนี้ขณะท่านหมอหลิวตรวจชีพจรให้เสวียอีเหนียงกับโจวอีเหนียง ทารกในครรภ์พวกนางสองคนเป็นอย่างไรบ้าง ยังแข็งแรงดีอยู่หรือไม่ ทารกในครรภ์โจวอีเหนียงแข็งแรงดี มิได้มีอะไรผิดปกติ เพียงแต่หมอหลิวยกมือจับคราวยาวใต้คางตนเอง พลางพูดอย่างไม่เข้าใจนัก พักก่อน ทารกในครรภ์เจียอีเหนียงยังแข็งแรงอยู่แท้ๆ แต่ไม่รู้เพราะเหตุใด ระยะนี้กลับพบว่าลักษณะชีพจรไม่ดีขึ้นทุกวัน หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ข้าเกรงว่า พูดถึงตรงนี้เขาก็ไม่ได้พูดต่ออีก แต่ความหมายในคำพูดนั้นทุกคนล้วนกระจ่างแจ้ง เซินหยวนใจเต้นแรงเล็กน้อย แต่ภายนอกกลับมิได้แสดงท่าทีใด เพียงเอ่ยถามว่า เรื่องนี้ท่านได้พูดกับเซียอีเหนียงหรือไม่ หมอหลิวส่ายหน้า คราวก่อนคุณหนูใหญ่เคยบอกข้าว่า หมู่นี้เสียอีเหนียงปริวิตกอย่างมาก เรื่องที่เกี่ยวกับทารกในครรภ์นาง พยายามอย่าพูดกับนาง เพื่อไม่ให้นางคิดมากจะดีกว่า ดังนั้นเรื่องนี้ข้าจึงไม่ได้บอกนาง เพียงแต่สั่งยาให้ แล้วกำชับให้นางกินยาให้ตรงเวลาเซินหยวนรู้ว่าในใจเซียอีเหนียง รู้สึกว่าหมอหลิวเป็นคนที่นางเชิญมา จึงไม่ไว้วางใจ คิดอยู่ตลอดว่านางติดสินบนให้หมอหลิวเล่นลูกไม้กับยา เพื่อทำร้ายลูกในท้องเซียอีเหนียง ดังนั้นยาที่หมอหลิวสั่งให้เหล่านั้นเซียอีเหนียงจึงไม่ยอมกินทว่าเซียอีเหนียงกลับไม่รู้เลยสักนิดว่าเซินหยวนไม่เคยเล่นลูกไม้แม้แต่น้อย เป็นเพราะความขี้ระแวงของเซียอีเหนียงนี้เองทำให้ไม่ยอมกินยาเหล่านั้น เอาแต่เชื่อคำของเซินหลัน กินแต่ของที่ทำด้วยสะระแหน่ ดังนั้นถึงได้ทำให้ทารกที่เดิมทีแข็งแรงมีอันตรายขึ้นทุกวัน เซินหยวนกล่าวขอบคุณหมอหลิวเสร็จ ก็คุยกับเขาอีกสองสามคำ แล้วจึงสั่งให้ไฉเวยออกไปส่งหมอหลิวแทนตนเอง เป็นช่วงฤดูร้อนแล้ว บรรดาเรื่องในชาติก่อนที่เซินหยวนจำได้ก็เกิดขึ้นตามกันมาทีละเรื่อง เริ่มจากเซียนเฟยล้มป่วยจนสิ้นพระชนม์ ฮ่องเต้มีพระราชโองการแต่งตั้งนางเป็นกุ้ยเฟย แล้วให้ตั้งโลงศพไว้ในสุสานหลวง รอวันหน้าฮ่องเต้สวรรคต ทั้งสองก็จะได้อยู่ร่วมกันในยมโลกจากนั้นหลี่กุ้ยเหรินก็ให้กำเนิดองค์ชายรอง ฮ่องเต้มีพระราชโองการเลื่อนนางขึ้นเป็นซูเฟย ถัดมาเป็นหลี่ซิวเหยา เนื่องจากมีความดีความชอบใหญ่หลวงในศึกต้านหวาหล่าที่ต้าถง หลังกลับมาฮ่องเต้ก็ออกพระราชโองการพระราชทานรางวัลด้วยพระองค์เอง เลื่อนตำแหน่งเขาเป็นผู้ช่วยแม่ทัพขั้นสองหลัก อีกทั้งเนื่องจากเขามีความรู้ความสามารถโดดเด่น ได้รับการชื่นชมจากแม่ทัพใหญ่เป็นอันมาก แม่ทัพใหญ่จึงถวายฎีกากราบทูลต่อฮ่องเต้ด้วยตนเอง ด้วยเหตุนี้หลี่ซิวเหยาจึงได้ก้าวกระโดดขึ้นเป็นรองแม่ทัพในเวลาต่อมา อายุ 23 ก็กลายเป็นรองแม่ทัพขั้นหนึ่งรองได้แล้ว นี่นับว่าพบเห็นได้น้อยนัก แต่ด้วยความเคยชินกับการให้ความสำคัญกับบุญมากกว่าบูของราชสำนักในตอนนี้ ขุนนางบุญในราชสำนัก รวมถึงคนในตระกูลขุนนางอีกจำนวนหนึ่ง จึงดูถูกเขาเป็นส่วนใหญ่ แต่เซินหยวนคิดว่าหากวันใดขุนนางบุญในราชสำนักกับคนในตระกูลขุนนางเหล่านั้นได้รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วหลี่ซิวเหยาจะมีอำนาจล้นฟ้ากวาดล้างผู้ที่ไม่ยอมจำนนต่อเขาด้วยการนองเลือดมิรู้ว่าจะมานึกเสียใจหรือไม่ที่เคยดูถูกเขาเยี่ยงนี้ถึงอย่างนั้นเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องในราชสำนักที่สุดแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับเซินหยวนนางยังคงรีบตระเตรียมงานมงคลของบิดาที่จะแต่งคุณหนูสกุลเหยาเข้ามาในอีก2 เดือนข้างหน้าแม้จะกล่าวว่าเป็นการแต่งงานใหม่แต่ก็เป็นฮูหยินที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมย่อมทำอย่างลวกๆไม่ได้ครั้นแล้วก็มีคนดูแลห้องเก็บของมารายงานว่าผ้าแดงที่ต้องใช้แขวนตามประตูห้องโถงและระเบียงมีไม่พอใช้ซ้ำวันนั้นจะมีแขกเหรื่อมาเยือนบ่าวชายและสาวใช้ที่ทำงานรับใช้อยู่ส่วนหน้าทั้งหมดต้องมีเสื้อผ้าดีๆตัวใหม่สวมถือเป็นหน้าตาของจวนสกุลเซินดังนั้นจึงต้องจัดซื้อผ้าเนื้อดีจำนวนหนึ่งแล้วเรียกช่างตัดเย็บมาตัดชุดดีๆให้บ่าวชายและสาวใช้เหล่านั้นด้วยเซินหยวนตอบรับแล้วให้คนเขียนใบรายการมาหลังนางตรวจสอบและคำนวณดูแล้วว่าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ส่งให้ผู้ที่ดูแลเรื่องจัดซื้อสิ่งของในจวนออกไปหาซื้อของทั้งหมดมาตามรายการชิงเหอไม่ใคร่เข้าใจนักจึงถามขึ้นว่า คุณหนูท่านมิใช่มีร้านขายผ้าอยู่หรือเจ้าคะล้วนกล่าวกันว่าเงินทองอย่าปล่อยให้รั่วไหลไปถึงมือคนนอกไฉนไม่ซื้อของเหล่านี้จากร้านของท่านเองเหตุใดต้องยกประโยชน์ให้ผู้อื่นเปล่าๆด้วยเจ้าคะ เซินหยวนจึงตอบยิ้มยิ้ม เพื่อเงินเพียงเล็กน้อยเท่านี้ยายต้องทำให้ผู้อื่นมีเรื่องไปนินทาลับหลังได้เล่าถึงข้าจะซื้อผ้าเหล่านี้เข้ามาตามราคาผ้าหรือต่ำกว่าราคาผ้าผู้อื่นก็มีแต่จะสงสัยว่าข้าได้กำไรจากการซื้อขายนี้เท่าไหร่ หากเรื่องนี้ไปถึงหูท่านพ่อจะไม่ดีเอา เรื่องดีอย่างเรื่องที่เขาจะแต่งงานนี้จำเป็นต้องใช้ผ้าจำนวนหนึ่งอยู่แล้ว ข้าที่เป็นบุตรสาวเอาของมาจากร้านค้าตนเองไม่พอ นี่ยังจะเก็บเงินอีก ไฉนไม่ยกผ้าเหล่านี้ให้เขาเพื่อแสดงความกตัญญูเสียเลยเล่า เจ้าว่าเรื่องที่ไม่ดีเยี่ยงนี้ เหตุใดข้าต้องทำเองด้วย ให้คนไปซื้อหาจากที่อื่นย่อมดีกว่า ความคิดของคุณหนูละเอียดรอบคอบโดยแท้ ชิงเหอถอนหายใจชื่นชม เรื่องเช่นนี้หากเปลี่ยนเป็นบ่าวจะต้องไม่มีทางคิดถึงอะไรมากมายเพียงนี้แน่นอนเจ้าค่ะ เห็นเงินเหรียญขาวๆไปเข้ากระเป๋าผู้อื่นเช่นนี้ ในใจบ่าวจะต้องรู้สึกไม่ดีเป็นแน่ เงินพวกนี้บางครั้งก็ต้องยอมมองผ่านเสียบ้าง หากเอาแต่จับจ้องก็รังแต่จะทำให้เสียงาน เซินหยวนสีหน้าเรียบเฉย เป็นเพราะเซียอีเหนียงให้ความสำคัญกับเรื่องเงินมากเกินไป ในช่วงเวลาที่อีกฝ่ายดูแลจวน ถึงได้เข้มงวดกับบ่าวไพร่มากเกินพอดี จนคนหมดใจที่จะทำงานให้ อีกทั้งระหว่างนั้นยังพยายามหาทางยักยอกเงินเอาไว้เอง สุดท้ายพอเซินหลงมาขอเงิน เซียอีเหนียงถึงกับไม่ให้เงินสักเหรียญเดียว ถ้ามิใช่เพราะเหตุนี้เซินหยวนก็คงหาโอกาสให้หวีชิงกับหลงจูหานปลุกปั่นคนเหล่านั้นมาทวงหนี้ต่อหน้าเซินเฉิงจางไม่ได้ ทันใดนั้นเซินหยวนก็นึกเรื่องหนึ่งขึ้นได้ นางจึงพูดยิ้มยิ้ม พูดถึงผ้า ข้าก็นึกขึ้นได้ว่าข้าไม่ได้ไปดูร้านผ้าไหมของท่านแม่พักใหญ่แล้ว หากวันพรุ่งนี้ไม่มีงานสำคัญอะไร พวกเราก็ไปดูสักหน่อย จะได้ถือโอกาสเลือกผ้าดีๆกลับมาสักสองสามพับด้วย ฤดูร้อนแล้ว หลังจากนี้อากาศจะค่อยๆร้อนขึ้น ต้องตัดชุดบางๆที่ระบายอากาศได้ดี ให้เซินเซียงกับเซินหง วันรุ่งขึ้น เซินหยวนก็พาไฉเวยและชิงเหอ นั่งรถม้าไปร้านผ้าไหม ภายในร้านมีหญิงสาว สวมเสื้อคลุมผ่าหน้าสีแดงอ่อน ปักลายผีเสื้อเย้าบุปผานางหนึ่งกำลังยืนดูผ้า โดยหันหลังให้ประตู ลูกจ้างยกผ้าออกมา วางบนโต๊ะหลายพับ ดูสีสันสดใสละลานตาไปหมด แม่นางผู้นั้นดูคล้ายว่าไม่ชอบผ้าเหล่านี้ จึงพูดอย่างไม่พอใจว่า มีเท่านี้เอง ดูธรรมดามากจริงๆ ไม่มีที่ดีกว่านี้แล้วเซินหยวนกำลังจะเดินเข้าประตู ได้ยินเสียงนี้ ฝีเท้านางก็หยุดลง ขณะเดียวกัน ใบหน้าก็เปลี่ยนสีเล็กน้อย เซินหยวนไม่มีทางลืมเสียงนี้แน่ น้องสาวของหลี่ซิวหยวน หลี่เป่าผิง มารดาของหลี่ซิวหยวน มีบุตรชายบุตรสาวทั้งหมด3คน บุตรสาวคนโตเข้าวัง ก็คือซูเฟย ที่ให้กำเนิดองค์ชายรองในปัจจุบัน บุตรชายคนรอง หลี่ซิวหยวน ส่วนคนสุดท้องก็คือหลี่เป่าผิง เนื่องจากหลี่เป่าผิงอายุน้อยที่สุด มารดาหลี่เป่าผิงจึงรักใคร่โปรดปรานนางที่สุด เลี้ยงดูตามใจ จนนางมีนิสัยหยิ่งพยองเหลือกำลัง เอาแต่คิดว่าตนเองสูงส่งกว่าผู้ใด เห็นผู้อื่นเป็นดั่งขี้ดินขี้เลนอย่างไรอย่างนั้น หลังจากเซินหยวนแต่งให้หลี่ซิวหยวนเมื่อชาติก่อน เนื่องจากท่านตารักใคร่เอ็นดูนาง จึงได้มอบของดีเป็นสินเจ้าสาวให้นางไม่น้อย เวลาหลี่เป่าผิงถูกใจของชิ้นใดของเซินหยวน ก็จะเอ่ยปากขอจากนางอย่างไม่อ้อมค้อม ทว่าในเวลานั้นเซินหยวนก็ได้รับการประคบประหงมเลี้ยงดูมาจนโตเช่นกัน เคยยอมคนเสียเมื่อไรจึงไม่ยอมยกของให้อีกฝ่าย หลี่เป่าผิงคับแค้นใจ จึงมักจะพูดถึงเซินหยวนในทางที่ไม่ดีต่อหน้าหลี่ซิวหยวนและมารดาเป็นประจำ หลี่ซิวหยวนนั้นช่างเถอะ เขาไม่คิดเหยียบเข้าเรือนเซินหยวน ทำเหมือนว่าไม่มีนางอยู่มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แรกๆมารดาของพวกเขายังเกรงใจบิดา ท่านตาและเซียนเฟย ผู้เป็นป้าของเซินหยวนอยู่ ยังนับว่าดีต่อเซินหยวน แต่ต่อมาพอเซียนเฟยล้มป่วยจากไป และบิดาของเซินหยวนเสียตำแหน่งขุนนาง ในยามนั้นสกุลหลี่ก็ค่อยๆรุ่งเรืองขึ้นมา มารดาของพวกเขาก็เริ่มเหยียบย่ำเซินหยวนทุกวิถีทาง หลี่เป่าผิงยิ่งคอยซ้ำเติม โดยเฉพาะอีกฝ่ายเป็นคนใจดำอำมหิตด้วยแล้ว วันอากาศหนาวจัดถึงกับไม่ให้คนนำถ่านมาให้เซินหยวน อาหารที่ส่งมาก็มีแต่เย็นเฉียบ ในผ้านวมไม่ได้ยัดพวกปุยฝ้าย ล้วนแต่เป็นพวกดอกหญ้าทั้งนั้น ยามนี้หลี่เป่าผิงยังยืนอยู่หน้าโต๊ะ ขยับผ้าไหมหางโจวสีชมพูกุหลาบ ทอดิ้นทองในมือไปไว้ข้างๆ ก่อนเอ่ยว่า พับนี้ดูเฉยๆ มีที่ดูดีกว่านี้หรือไม่ คนงานจึงรีบพูดว่า ผ้าไหมหางโจวพับนี้เพิ่งส่งมาจากหางโจวเมื่อวานนี้เอง แม่นางท่านดูสิขอรับว่าผ้าไหมบางเบามากเพียงไร หากใช้มันตัดชุด ไม่ว่าอากาศร้อนเพียงไร สวมแล้วก็จะไม่รู้สึกร้อน ท่านดูลวดลายบนนี้สิขอรับ เป็นงานของช่างทอฝีมือดีที่สุดเชียวนะ แค่พับเดียวนี้ก็ต้องใช้เวลาทอยาวนานนัก หากว่านี่ยังไม่ดีพออีก ก็ไม่รู้จะไปหาที่ดีกว่านี้ได้จากที่ใดแล้วขอรับ หลี่เป่าผิงได้ยินแล้ว เรียวคิ้วบางสองข้างก็ชี้ขึ้น เอ่ยปากด่าทอว่า เจ้าพูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร ค่อนแคะว่าข้ามีตาแต่ไร้แวว หรือค่อนแคะว่าข้าดูของไม่เป็นกัน สาวใช้นามปี้อี้ที่ยืนอยู่ข้างหลังหลี่เป่าผิง พันรีบเอ่ยปากต่อว่าตาม ลูกจ้างเล็กๆอย่างเจ้า เห็นคุณหนูของข้าเป็นอะไร แหกตาสุนัขของเจ้าดูดีๆ คุณหนูของข้าเป็นถึงพระขนิษฐาร่วมอุทธรของซูเฟยในฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน หลี่ซูเฟยเพิ่งจะประสูติองค์ชายรอง เจ้าล่วงเกินคุณหนูของข้า ไม่ต้องการชีวิตต่ำต้อยของเจ้าแล้วหรือ แม่นางก็กล่าวเกินไปขอรับ ลูกจ้างในร้านมีสีหน้าจืดเจือน ผู้น้อยไม่ได้มีเจตนาจะค่อนแคะท่านเลย ผู้น้อยเพียงแต่ยังพูดไม่ทันจบ ก็ได้ยินเสียงนิ่งๆเสียงหนึ่งดังขึ้น หากแม่นางหลี่รู้สึกว่าผ้าเหล่านี้ของร้านไม่ดีพอ ก็เชิญไปเลือกซื้อที่ร้านอื่นเถิด ไฉนต้องมัวบิดเบือนคำพูด ทำให้ลูกจ้างเล็กๆคนหนึ่งต้องตกใจอยู่ตรงนี้ด้วยเล่า หลี่เป่าผิงได้ยินเสียง ก็หันหน้ากลับไปมอง พบว่าด้านหลังมีแม่นางผู้หนึ่งยืนอยู่ ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมาตั้งแต่เมื่อไร เห็นแม่นางผู้นี้สวมเสื้อคลุมผ่าหน้าสีหยก ตรงคอและแขนเสื้อปักลายดอกเหมยและใบไผ่ บนศีรษะปักปิ่นหยกเขียวสีเข้มที่เกลี้ยงเกลาแวววาว และตรงยอดปิ่นสลักลายดอกอี้หลันกึ่งตูมกึ่งบานดอกหนึ่งเอาไว้ แค่ดูก็รู้ว่าราคาไม่ธรรมดา ส่วนรูปโฉมของนางนั้น หลี่เป่าผิงถามด้วยโทสะทันที เจ้าเป็นใครกัน ถึงได้กล้าพูดเยี่ยงนี้กับข้า นางไม่คิดจะพูดจาดีๆ กับคนที่มีรูปโฉมดีกว่าตนเองอยู่แล้ว และคนตรงหน้านี้ยังมีรูปโฉมงดงามกว่านางมากเกินไปจริงๆ ต่อให้นางจะอยากหาจุดด้อยในรูปโฉมของอีกฝ่ายมากเพียงใด ก็ยังหาไม่พบแม้แต่จุดเดียว เซินหยวนมีสีหน้าเรียบเฉย ข้าเป็นเจ้าของร้านนี้ แม่นางหลี่ดูถูกสินค้าในร้านข้า ทั้งยังใช้วาจาทำให้ลูกจ้างในร้านของข้าลำบากใจ ข้าย่อมมีสิทธิ์เชิญแม่นางออกไปได้ หรือว่าแม่นางจะนำเรื่องนี้ไปทูลฟ้องหลี่ซูเฟยด้วย คิดว่าเรื่องเล็กเพียงเท่านี้ หลี่ซูเฟยคงไม่ทรงเห็นอยู่ในสายพระเนตร จะเป็นแม่นางหลี่เสียเอง ที่คอยใช้พระนามของหลี่ซูเฟยมาข่มคนข้างนอกอยู่เนืองนิด นี่เป็นการไม่ดีต่อชื่อเสียงของหลี่ซูเฟยเสียเท่าไหร่ หากหลี่ซูเฟยทรงทราบเรื่องนี้เข้า เกรงว่าจะทรงติเตียนแม่นางหลี่เสียด้วยซ้ำ วาจาดั่งใบมีดอาบน้ำผึ้ง หลี่เป่าผิงได้ยินแล้ว ก็โมโหจนตัวสั่นเทิ้ม เต้นเร่าๆเหมือนเป็นแมวถูกเหยียบหาง เป็นแค่แม่ค้าเหม็นสาบเงินคนหนึ่ง กลับทำเป็นวางท่าอวดภูมิต่อหน้าข้าหรือ ใหญ่ต้องถึงขั้นไปทูลพี่สาวข้าด้วย พี่ชายคนโตของข้าบัดนี้เป็นรองแม่ทัพแล้ว คนของห้ากองกำลังรักษาเมืองล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของเขา แค่ข้าบอกเขาคำเดียว ให้เขาหาเหตุผลสักข้อมาปิดร้านของเจ้า เจ้ายังจะทำอะไรได้อีกเซินหยวนยิ้มเย็น หลี่เป่าผิงก็แค่พูดขู่นางเท่านั้นเอง ผู้อื่นไม่รู้ แต่เซินหยวนกระจ่างแจ้งดีที่สุด ว่าหลี่เป่าผิงไม่ให้ความเคารพต่อหลี่ซิวเหยา ผู้เป็นพี่ชายคนโตที่เกิดจากสาวใช้อุ่นเตียงแม้แต่น้อย ซ้ำยังคอยว่าร้ายเขาต่อหน้ามารดาเป็นประจำ หลี่ซิวเหยามีหรือจะฟังคำพูดของหลี่เป่าผิง ปกติแค่พบยังไม่อยากจะพบนางเลย ในเมื่อเป็นเช่นนี้ แม่นางหลี่ก็ลองไปบอกดูได้ เซินหยวนเดินไปนั่งลงบนเก้าอี้พนักกลมที่ด้านข้าง สายตามองหลี่เป่าผิง พูดอย่างไม่สะทกสะท้าน ข้าจะรออยู่ตรงนี้ ดูสิว่าใต้เท้าหลี่จะใช้ข้อหาใดมาปิดร้านของข้า
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ